มากันหรือยัง มาลำก่อน
อ่ะฝาถือ
รอ เอฟ ซี ค่ะทักเข้ามาแป๊บหนึ่ง
ตอนแรกบอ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 กอาจารย์ว่าเล็กๆ
เล็กๆบอกอาจารย์ว่างานเล็ก
งาน งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
ๆงานไม่ใหญ่ค่ะ
อาบอาบน้ำมนต์เล็ก
แค่อาบน้ำมนต์
ๆดูไปจัดไปจัดมานี่มันพอๆกับงานสวดนพเคราะห์เลย
<laughs> อามากันแล้วค่ะป๋าคุณก้อย
สิบสี่
อ่ะ
รอบวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สองทุ่ม อันนี้แค่แค่พรีพิธีนะพรีพรี
ต้องอยู่ใกล้ๆมองไม่ค่อยเห็น อืม ก็
ใช่เพราะว่านัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่รู้ล่ะท่านใดดูไม่
อือฮึ
เอา
ดูนะเผื่อเผื่อถ้าเกิดว่าเพื่อนดูเพื่อนไม่ได้ดูก็บอกให้เพื่อนด้วยนะคะเพราะว่า
ก็บอกต่อบอกต่อ นะ ไป
เดี๋ยวเราจะจำกัดทางเข้า
ไปคิดว่า ไปคิดว่ามันคงจะเริ่มเริ่มงานได้ประมาณสามทุ่ม นะคือสามทุ่มใครเสร็จธุระแล้วเนี่ย
สามารถทยอยมาได้
ทยอยมาได้นะครับ
หรือว่า
อ่า
เลทสุดก็คือสี่ทุ่มแล้วกันนะ
สามทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มก็ได้
อืม
คือพระอาทิตย์เอ้ยพระอาทิตย์พระจันทร์ไปนู่นแล้วไปไกลแล้ว
ทรงกรดแล้วอ่ะ
เออไปไกลแล้ว
ไม่ต้องต้อง ดูพระจันทร์วันนี้ฟ้าใสมากอยากจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยนะคะฝนตกทั้งคืนเลยนะเหมือนล้างล้างฟ้าล้างฝุ่นล้างอะไรเพราะว่าฝนเมื่อวาน
นี่นี่โอ้โห หลังฝุ่น
ทรงกรดด้วยนะเนี่ย
เนี่ย เป็นละอองฝอยแบบว่า
ใช่ใช่ มีสีลุ้ง
เล็กๆมากใช่ค่ะ
นะ
วันนี้ก็พระจันทร์จะทรงโปรดพระจันทร์ดวงโตสวยตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะคะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะคุยกันเรื่อง พิธีวันนี้ตอนนี้เอา
ลำดับ
ลำดับขั้นตอนของของพิธีอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะนี่เดี๋ยวเราจะเริ่มทั้งหมดป๋าจะผนึกหมดเลยนะเพราะว่าในนี้เรา
ผนึกผนึกคือ
เราเรียกว่าเราเรียกว่า
ผนวก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ราชวัตร
ผนึก
เดี๋ยวก่อนคำว่าผนึกของป๋าเนี่ยป๋าจะล้อมรั้วไผ่
อ่าฮะ
ทั้งหมดเลยเออ
ทั้งหมดเลยแล้วก็
ทำให้เป็นราชวัตรทั้งหมดเลยเดี๋ยว
จะเปิดทางเข้าแค่ทางเดียวโดยที่จะต้องมีกล้วยอ้อยนะคะเป็นเป็นหมายไว้
ทางเดียว เนี่ยเอางี้เอาชี้ให้ดูเลย ทางเข้าเนี่ยมาทางห้องขายตั๋วอยู่ตรงนี้นะครับจะมีทางเข้าทางเดียว
ก็คือด้านหน้าวันเดอร์แลนด์นั่นแหละด้านหน้าทางเข้า
เออ ใช่เข้าทางเดียว
เดินอ้อมมาเดินอ้อมมาแล้วก็เข้า
ปึ๊บเข้ามานะครับเนี่ยเข้ามาทางเข้าทางเดียวนะทางออกก็ทางเดียวเหมือนกัน
คือ
เข้าทางเดียวออก
เข้าทางเดียว
เข้าทาง
ทางเดียวก็ออก
ออกทางเดียว
เดียวออกทางเดียว
ทางนี้แหละค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า
นะ เราจะมีของแจก
ใช่ค่ะเพราะว่า
ไม่งั้นเดี๋ยว
ตอนมาถึงนะคะเมื่อมาถึงสิ่งที่ทุกท่านจะต้องมารับก่อนนะคือ
อืม อ่า คือสายสิญจน์นี่สายสิญจน์
มงคลสายสิญจน์
สายสิญจน์
เจ็ดสี
มงคล
อืมเจ็ดสี
นำไว้อันนี้สำหรับเพื่อครอบศีรษะแทนสัญลักษณ์ของมงกุฎพระพุทธเจ้านะ
อ่า นะ
ค่ะ
พอรับสายสิญจน์เสร็จปุ๊บก็ไปหาที่นั่งกันได้เลยนะ
ค่ะ
อือฮึ
นั่งตามเก้าอี้ที่เตรียมไว้ให้เนี่ย ป๋าเตรียมไว้เกินอยู่แล้ว
เอามาดูสายสิญจน์เป็นสีสีกองกองก่อนไหม
นะ นี่
ค่ะ
โต๊ะจะอยู่นี่นะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แจกให้นะคะ
นี่นี่
ตามตาม wristband เลยตามจำนวน
อ่า
wristband นะคะ
อืม
แล้วก็ที่ป๋าฝากบอกไปนะ
คือ
คือกลัวว่าเดี๋ยวทุกคนมาแล้วจะมาอาบน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้เอาอุปกรณ์เอาเอากระเป๋าตังค์มานะทีนี้ป๋าก็เลยอยากให้ตั้งใจ
อ่า
ติดเงินทำบุญมา
ติดเงินทำบุญมาเลย
อ๋อ
นะอันเนี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านเนี่ยตั้งใจก่อนจะเริ่มเนี่ยท่านจะให้เรา ท่านจะนำสวดใช่ไหม
คืออย่างนี้ค่ะท่านเนี่ยบอกไปแล้วว่าอย่างแรกที่สุดเนี่ยนะคะก่อนเริ่มพิธีเนี่ยท่านจะนำทุกท่านสุขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ค่ะขอขมากรรมก่อน
เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจึงจะอาราธนาศีล
เออ
อ่าหลังจากอาราธนาศีลแล้วเนี่ยจึงจะเริ่มพิธีทาง ทางพิธี
ทางอ่ะ
สวดพระพุทธมนต์ทั้งหมดแล้วท่านก็
ใช่ใช่
จะนำหลังจากจุดธูปเทียนเรียบร้อย
เออ
จุดเครื่องบวงสรวงแล้วท่านจะสวดนำคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะให้หลังจากสวดแล้วเนี่ยก็จะอาราธนาสายศีลนี้นะคะได้มงคลนี้
เออ เออ เออ
ขึ้นครอบศีรษะของแต่ละท่าน
เออ
เองด้วยด้วยตัวเองค่ะ
นั่นเองนั่นเพราะฉะนั้นป๋าถึงต้องผนึกพื้นที่ไว้นะครับว่าในรอบราชวัตรเนี่ยเราเราผูกสายสิญจน์อะไรไว้หมดแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าในนี้เป็นเขตมงคล งั้น
อืม
ก็เชื่อมโยงในใช้สายสิญจน์ของแต่ละคน
ค่ะ
ก็เชื่อมโยงได้เลยหรือโดยที่เราไม่ต้องไปโยง
อืม
เดี๋ยวนี้เหมือนระบบระบบเรียก Wi-Fi
เออ
อ่า
อ่ะอยู่ในเขตเขตปริมณฑลของพลังก็รับได้
ค่ะ แล้วนี่นะบอกเลยจัดโล่งๆแบบนี้รับแสงจันทร์เต็มที่เหมือนเราได้อาบแสงจันทร์ไปด้วยเลยดีตัวนะคะอ่ะ
อ่า ล้างขวด ได้ ได้ ทีนี้ทีนี้ที่พูดถึงเรื่อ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 งเงินคือป๋าไม่รู้นะ
ค่ะ ทำบุญ
แต่ว่าป๋าเชื่อว่ามันเป็นเคล็ด
ค่ะ
คือโดยปกติเนี่ยท่านเนี่ยเป็นคนปากหนักมาก คือขนาดเปิดรับทำบุญนะ
คือท่านไม่บอกบุญใครง่ายๆ
ท่านยังไม่บอกเลย
อืม
แล้วท่านก็ก็เฉยๆเลยแต่ว่าครั้งเนี่ยป๋าก็แปลกใจท่านบอกว่า ให้เหมือนทุกคนเนี่ย
ตามกำตามศรัทธา
เออไม่ได้ซีเรียสให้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 ทำบุญคือเหมือน
ต้องทำแล้วแหละถ้าอย่างนั้น
เหมือนกับว่าประมาณว่าเรากำลังจะขอขมากรรมเรากำลัง
อืม
ใช่
จะจะทำให้เคราะห์กรรมมันพ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ใช่ หายไปอืม
มันจะต้องเหมือนแบบมีค่า
นิดนึงค่ะ
ค่านิดนึงเออแล้วท่านนำปัจจัยเนี้ยไปทำเลยป่ะสร้างห้องน้ำ
สร้างห้องน้ำ
โอ้โห
ที่วัดบ้านเกิดของท่าน
เออวัดบ้านเกิดท่านบ้านบ้านนอกวัดบ้านนอก
ค่ะที่วัดบ้านเกิดของท่านค่ะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ท่านบอกว่าวัดบ้านนอกเนี่ยห้องน้ำมันก็โอ้ถ้าสร้างแบบแบบบ้านนอกมันก็จะเป็นหลุมหลุม
คือ ค่ะ คือท่านทำคืออย่างนี้
มีงูไปขดอยู่
เออ
ท่านไปพัฒนาเนี่ย ท่านสร้างศาลาการประเรียนเรียบร้อยแล้ว
เออ
ตอนนี้เนี่ย
อืม
ท่านไปดูเขาก็สร้างห้องน้ำไว้ให้ท่านแหละแต่ห้องน้ำไม่ไม่เหมาะแก่การใช้งานนะคะ
อืม เหมาะ จำนวนคนหมู่เยอะท่านก็เลยดีไซน์เหมือนปั๊มน้ำมันเราเข้าไปแล้ว
ใช่ ค่ะ
อือฮึ
แบบเป็นเป็นห้องห้องเป็นล็อกล็อกแบบ
อ่า โอเคค่ะ
แบบสะอาดนะ อันนี้อันนี้คือจริงๆท่านมีปัจจัยเยอะแหละแต่ว่าป๋า
ค่ะ
ใช่
ป๋าป๋าไม่รู้แต่เอะใจว่า คือปกติท่านไม่พูด
ใช่
ขณะอาจารย์ให้ตังค์ท่านยังไม่รับเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
บางทีอาจารย์ทำบุญให้ท่านก็ยังไม่ค่อยอยากใจจะ
อ๋อ
ค่ะ
รับเลยหรือวันนั้นที่เปิดวันวันมงคลอะไรไม่รู้
ท่านท่านเปิดแค่แป๊บเดียวแค่สาม
ชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
ชั่วโมงอ่ะอืม
เออนะแล้วก็ปิดเลยแล้วก็ไม่ไม่รับนะ
ค่ะ ใช่
อันเนี้ยน่าจะเป็นกุศโลบายหรือว่าเป็นทริคอย่างหนึ่งที่ใครทำแล้วก็อาจจะได้
หายทุกข์หายโศกหาย
เออ
อืมอืม
โรคหายภัยเพราะว่าการสร้างห้องน้ำแม้แต่ที่เราคุยกันนะ
นะ เออ
ถ้ามีอุปสรรคในชีวิตอะช่วงเวลานั้นอะคุณไปล้างห้องน้ำคุณก็ยังคุณก็ยังสามารถที่จะขจัดได้เยอะเลยเพราะฉะนั้นการสร้างนี่ย่อมเป็นกุศลอย่างแรง
อืม เออ แล้วก็ แล้วมันก็คล้ายๆนะเนี่ยป่าก็เอะใจมันคล้ายๆกับที่เราคุยกันก็คือ
ค่ะ
อือฮึ
เวลาที่ที่ที่ป๋าที่ไป
ว่าอะไร
ไปหาอาจารย์ไพศาลน่ะ เขาบอกว่าให้ทำบุญก่อน แล้วค่อยมามาอุทิศกุศล
อืม อืม
นะ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบ ไหว้พระเสร็จแล้วค่อยค่อยมามา
มาทำบุญ
มาทำบุญ
อ่า
เออเพราะฉะนั้นก็เลยป๋าก็เลยเตรียมไว้ก่อนเลยพอมารับสายสิญจน์ใครอยากทำบุญแล้วก็เท่าไหร่ก็ก็ใส่ไปแล้วกัน ส่วนอันนี้ก็ก็
มีเปลี่ยนครู
เป็นเป็นเป็นปัจจัยพอดี
<laughs> ช่วย
แมลงบินมานะ
<laughs> เห็นเขียวๆไง
เขียวๆเออก็ก่อ
นึกว่าต้นไม้
นึกว่าใบไม้
จ้ะ
อ่ะ
อ่ะ
ทีนี้ก็เข้าสู่นะกระบวนการพอเรารับสายสิญจน์มีที่นั่งเรียบร้อยแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวประกาศตามพิธีไปเลย
อืม
นะคะพอพอพอทำพิธีเสร็จสวดก็จะมีปักธูปเครื่องบวงสรวงอะไรเนี่ยเดี๋ยวป่าเรียกเป็นกลุ่มๆหรือว่าเรียกเป็นชุดๆแล้วกันต้องขออภัยอาจจะไม่เอาทั้งหมดนะเพราะว่าถ้าทั้งหมดเนี่ยมันจะยิ่งยิ่งยืดเวลาดึกเข้าไปอีก
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราเริ่มกันก็สี่ทุ่มครึ่งแล้วใช่ไหมกว่ามันจะเสร็จเนี่ยสวดพุทธมนต์เนี่ยประมาณชั่วโมงมีสองเบรกนะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณชั่วโมงกว่ามีเบรกแรกกับเบรกที่สอง
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นคัมภีร์นานอ่าอ่านอ่านโองการยาว
เรียกว่าท่านท่านเต็มสูตร
เต็มสูตรใช่ใช่
ก็ปกติที่เวลาท่านอ่านอ่านโองการเหมือนอย่างที่ผ่านๆมาก็จะมีลักษณะแบบนั้นคือพักเป็นช่วงๆเป็นจบๆไป
อืม เออเออ ช่วงใช่ใช่ใช่ นั่นแหละเพราะฉะนั้นบางครั้งขั้นตอนอะไรที่มัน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 คนเยอะเนี่ยป๋าจะต้องตัดทอนไปนิดหน่อยแต่ว่าให้มันครบ
ค่ะ อืม
ครบสูตรแล้วกันนะพอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะทำพิธีไปเสร็จก็ถวายปัจจัยไทยทาน
ชัยทาน
อืม
กรวดน้ำ
กรวดน้ำเรียบร้อยแล้ว
รับศีลรับพร
ค่ะ
รับศีลรับพรแล้วเราก็จะเริ่มอาบน้ำมนต์เนี่ยอันนี้ตอนนี้ต้องดูดีๆอาบน้ำมนต์ก็เพื่อความรวดเร็วอีกเหมือนกันป๋าก็ดีไซน์ออกมาให้มีสี่มุม
ค่ะ อ่า
นะเดี๋ยวจะ
ป๋าจะพาไปดูไหมป๋าจะพาไปคือคือตอนเนี้ยมาเดี๋ยวอยากจะบอกว่า
อ่ะป๋าไปดูก็ได้ไปดู
หลังหลังจากจบพิธีแล้ว
ลูกศิษย์ อ่ะลูกศิษย์ที่อยู่ในงานตอนเนี้ย
เออเออ
คือเดี๋ยวเขาจะต้องมานี่
มานี่อ่ะแล้วมานั่งดูไลฟ์กัน
อากาศมันจะเย็นๆนิดนึงแล้ว
เออ
อ่า
เออ
อ่าเพราะฉะนั้นต้องเตรียมแล้วตอนที่นั่งสวดต้องนั่ง
ใช่
เออ
อะไรเงี้ยรับรองว่าตอนเนี้ย
เออ หนาวเลยนะป๋าว่าต้องมีผ้าคลุมหัวนะถ้าใครมี
เออประมาณ มีมีมีน้ำเขาเรียกน้ำค้าง
น้ำค้างน้ำค้างเออ
น้ำค้างน้ำค้าง
ประมาณสิบเก้าองศา
ค่ะ
เออ
อย่างน้อยๆสิบแปด สิบเก้าองศาอ่ะคุณก้อยกลับมา
อ่ะ
นี่
แล้ว
ป๋ายืนอีกข้างสิป๋ายืนอีกข้างเพราะป๋าเงาดำบางเป็นราหูมาก
บัง แล้วหูอมจันทร์
ราหูอมจันทร์มากนะคะงานนี้ฮะ
เออเออ
โห
เป็นเป็นบรรดาลาไงโดน
เออ
เออ
โดนอม
มันลาโดนอม
มาอ้าว
ราหูบัง
อ่าอ่า
มาค่ะอ้าว
อ่ะ ทีนี้
นะ
ต่อ
หลังจากอาบน้ำมนต์เสร็จแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
ค่ะเดี๋ยวฉันตามไป
ไม่ให้ให้ดูของที่ระลึกก่อนที่
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ
ก่อนที่จะพาไปดูในเนื้องาน
อ่ะพออาบ อาบน้ำมนต์เสร็จปุ๊บนะใครอาบเสร็จแล้วก็กลับได้เลยนะไม่ต้องรอกันนะ
ค่ะ
อ่ะเสร็จ
แต่
อันนี้จะได้ตอนไหนนี่
แล้วก็
สิ่งที่จะได้รับ
เดินออก เนี่ยนี่นี่ก็คือเหตุผลที่ต้องบังคับให้ออกทางเดียว
อืม
นะ
เอาออกมาไหมเอาออกจากถุงไหมคะ
อ่า
ค่ะ
เราจะให้ออกทางเดียวนะเพราะว่าจะแจกนะ
อืม
เพราะสิ่งนี้
เพราะ
สิ่ง
คุณต้อง
สิ่งนี้
นี้
ได้สิ่งนี้กลับ
อ่าอ่า
คือ
ไป
ท่านเตรียมมาให้นะคะท่านปรเมศเนี่ยเตรียมมาให้โดยเฉพาะเลยแล้ว
แล้ว
ให้บังเอิญมากคือพอท่าน
บังเอิญ แต่โตได้ยินแล้วแต่โตตกใจ
พอท่านโชว์ออกมาแล้วแบบโอ๊ะ
ใช่ รู้แล้ว
มันคือราหู
ก็คืออย่างนี้ค่ะ
แล้วเป็นเลขแปดเหมือนที่วัดบวก
ข้างบน
ใช่
เป็ดเลย
ข้างบนเนี่ยเป็น
นี่ไง
พระนอนใช่ไหมคะ
เออใช่
เป็นปางวันอังคารซึ่งเป็นปางปราบอสุรินทราหูแล้วเขาก็จะถือว่าเป็นปางที่ประจำวันอังคาร
บ้านสุรินทร์ใช่ เออ
อ่าค่ะแล้วทีนี้ยันที่มีอยู่ในนั้นก็เป็นยันสุกิติ
อืม
อ่าสุกิริมาหรือว่ามงกุฎพระพุทธเจ้า
มาแต่ว่า ท่านจารไว้เป็นภาษาของ
อิติปิโสวิเศษเสอีเนี่ยนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ ได้เห็นไหมคะ
อืม
แล้วมีมีอักขระเยอะมีนะสำเร็จมีถุงเงินถุงทอง่
ใช
ดีไซน์เหมือนคล้ายๆน้ำเต้าเหมือนเลขแปดนะอ่าตรงแหลมแหลมนี่ก็มี
แล้วแล้วเราคิดดูว่าความประจวบเหมาะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยาที่เราทำไว้ให้เป็นที่ระลึกตอนงานกฐินที่วัดบวกเป็ดเนี่ย
เนี่ยก็เหมือนกัน
ก็เป็นรูปเลขแปดเช่นเดียวกันแล้วก็
อืมเป็นรูปราหูเหมือนกัน
ข้างหลัง
ก็เป็นสุกิติมา
ก็เป็นยันสุกิติมาเช่นเดียวกันนะคะเห็นไหมว่า คือความบังเอิญไม่มีใน่โลกนี้อ่า
อาไม่มีโลกทุกอย่างมันก็ประจวบเหมาะในวิชาท่านอาจารย์นะ
ค่ะ ใช่ค่ะเทพเทวาจัดสรรนะ
ก็ เออให้พวกเราได้แข็งแรง
แม้เดี๋ยวนะอ่ะใช่เหรียญนี้เนี่ยแม้แต่ท่านอาจารย์ก็ไม่รู้มาก่อนนะคะ
ใช่
ค่ะ
เซอร์ไพรส์ไปถึงท่านอาจารย์เลยค่ะ
สุดสุดมาให้มา
เออ
ถามว่าเราวิธีวิธีใส่นั่นนี่ตาโตมีพอดีเลย
อ่ะวิธีใส่
เอาใส่ในเคสโทรศัพท์เอาไว้หลังโทรศัพท์
เอาไว้หลังโทรศัพท์ก็ได้หรือจะ
อย่าง ใส่
เออ
เลี่ยมติดตัวก็ได้
เข้าไปใน โอ
เออแต่
นะคะหรือจะเลี่ยม
้ดีเลย
บางมากบางมากนะ
ติดตัวก็ได้
บางค่ะเนี่ย
บางบางบางนิดเดียวบางนิด
เออ
ดูดูความบาง
เดียว จับจับได้เลย
เออเอาไว้เอาไว้ไว้หลังโทรศัพท์กำลังเหมาะเลย
อืม ไม่แล้วดูอักขระนะทียิบทียิบเลยท่านอาจารย์
อืม
เออ
ไว้ทียิบแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าพิธีด้วยนะคะ
เออ
ด้วยนะคะจะรอบหนึ่งก่อน
นะ
อืม
แล้วหลังจากนั้น
หนึ่งคนหนึ่งชิ้น
ถูกต้องค่ะ
นะครับท่านก็เตรียมมาพอดีนั่นแหละ
ค่ะ โอ
อืม้
น่าเสียดายนะถ้าใครพลาด
ไม่ได้มาเออ
เสียใจด้วยนะคะเพราะอันนี้ก็คือ
โอกาสนี้
ใช่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยนะคะยินดีด้วยสำหรับผู้ที่มา
แล้วสายศีล
ดี
สายศีลพอเสร็จก็เอาเก็บมาเป็นที่ระลึกด้วยนะครับเป็นเ
ค่ะ
ค่ะ
ป็นมงกุฎพระเจ้านะเป็นเอาไว้ป้องกันอัปมงคล
อื
เอาไว้ผูกรถเอาไว้ติดตัวนะมันเป็นเราเราไว้ครอบจะมันยาว
ม ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
เราสามารถแบ่งได้เอามาผูกมือ
ค่ะ
อ๋อ
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราไปผูกรถ
ค่ะ
หรือว่าจะอามีมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะไปที่ไหนกลัวโดนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็
นะ เออ อ่า
อืม
ใช้ใช้ได้
แบ่งส่วนหนึ่งตัดส่วนหนึ่งมาแล้วก็ผูกไว้เล็กๆหรือว่าจะทำเป็นตะกรุดห้อยก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปอ่ะแล้ว
งั้นเตรียมความ
เดี๋ยว
เราไปดู
พร้อมเรา
วันนี้
ไปดู
ไปดูเตรียมความพร้อมกัน
ให้ไปให้ป๋าพาชมนิดนึง
ค่ะ
งานนี้ไม่เล็กไม่ใหญ่ดิฉันนะประทับใจอะไรสุดๆเลยไหมคะคุณ
ค่ะ
ขันน้ำมนต์ค่ะ
เป็นยังไงคะ
เพราะว่าดิฉันมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาพระสุเมน
พากันไปดู
รูปทรงเหมือนเขาพระสุเมน
ค่ะ
เป็นขันน้ำมนต์โบราณซึ่งปั้นจากดิ้นไทย
โอ ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็น
อันนี้ก่อน
อ่ะอันนี้ก่อน
เป็นโต๊ะทำพิธีของเจ้าพิธีเขาเรียก
ค่ะ
โต๊ะอ่านองค์การ
โต๊ะอ่านองค์การนะเนี่ยข้างหลังก็จะมีมีเคาะ
อืม ของ
เป่า เป่าสัง
แต่อ่าฮะ
อ่ามีคล้อง
ดูโถน้ำมนต์
อ่า
โถน้ำมนต์ก็ของโบราณนะคะ
อืม
ค่ะ
หัวเชื้อน้ำมนต์
เหมือน control ที่เขาเรียกกัน control อะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ control น้ำ
เป็น
control
คนโทพิเศษซึ่ง
control น้ำนั่นแหละเอาไว้ใส่อะไร
ค่ะ
realistic
<laughs> เป็น
ลุงตามไปกินโอเลี้ยง
เออลุงตามไปกินโอเลี้ยง
คนโทน้ำมนต์ที่ท่านได้มาจาก
อ่า ของโบราณ
ลูกศิษย์ท่านนะคะเป็นสายราชสกุลสกุลหนึ่งค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เนี่ย
ส่วน
อันนี้ก็เป็นเครื่องบวงสรวงบัตรพลี
ค่ะ
เนี่ยก็มีขันน้ำมนต์หลักแต่ละขันเนี่ยเห็นไหม
ก็ครบก็ครบ
เจ็ด
เจ็ดหรือแปดหรือเก้า
แปดแปดขันตรงกลางแล้วเก้าขันหลังอยู่ขันอย่างอยู่นู่น
ค่ะ คุณคุณเห็นขันขันสูงนี่ไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
อ่านี่แหละที่ดิฉันบอกว่าเหมือนเขาพระสุเมนเหมือนจำลองเขาพระสุเมนมา
สวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ อันเนี้ยสมัยสังฆราชแพร
แล้วหนักมากท่านบอกว่าท่านเจ็บแขนเพราะท่านไปตามหาชิ้นนี้มาแล้วท่านหอบมาเอง
อ
หนักืมากนะหนักมากถ้าใส่น้ำไปแล้วเนี่ยยกคนเดียวไม่ไหว
มค่ะค่ะ
อ่
ค่ะ
ใส่น้ำไปแล้วยกคนเดียวไม่ไหว
า อ่านี่แล้วก็เครื่องบวงสรวงทั้งหมดนะแล้วก็อันนี้ก็จะมีเทียนน้ำมนต์นี่แหละ
อืม ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเราก็จะยุบเอาทั้งหมดทุกขันเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นหัวเชื้อก็เอาไปใส่ใน
อือฮึ
ไปใส่นู่น
ขันใหญ่นี่ไปดูขันใหญ่
เอาละไปดูขันใหญ่กัน
ค่ะ
อันนี้ไม่เรียกขันแล้วเรียกบ่อน้ำมนต์
อืม
ใครที่พาเด็กเล็กมานะคะอย่าลืมอย่าลืมหาหมวกหาเสื้อกันหนาวมาด้วย
น้ำค้างเริ่มลงแล้วค่ะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ถ้าตาโตเดินขึ้นไปดูก็ได้นะตาโตอยากดูข้างบนอ่ะมีบันไดขึ้นด้านข้าง
อุ๊ยได้ด้วยเหรอ
ไม่
ได้ได้ได้
ได้ใช่ไหม
ได้
อ่าฮะ
อ่ะ
อ่ะ
สตรีขึ้นได้
อันนี้เทียนร้อยแปดอันนี้ก็อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็
ท่านไม่ห้ามใช่ไหม
เอาดีๆไม่กล้าขึ้น
ขึ้นได้
ให้ป๋าขึ้นไปส่องดีกว่า
โอเค
อันนี้คือคือของ
เราอย่าเสี่ยงเลย
อืม
โบราณเหมือนกันนะ
อือฮึ
ขันน้ำมนต์ด้วยเหรอ
แล้วก็อ่าใช่
นี่ท่านก็แบกมาเหรอ
ท่านแบกมานี่คือขันสาคร อันนี้ก็สร้าง
อือห
ดิฉันชอบการปักเทียน
ือ
อ่าเทียนร้อย
ค่ะ
การปักเทียนนี่ต้องมีเทคนิค
แปด
นี่นี่แปะเข้าไปแบบนี้
นะ
ใช่
อย่าชนล้มชนะ
นะแล้วก็ท่านตั้งใจ
<laughs>
พระกริ่งองค์เนี้ยบังเอิญท่านนึกได้ว่าท่านเคยมอบให้ท่านอาจารย์
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็เลยไปขออัญเชิญมา
นิมนต์อาราธนามา
อ่านี่คือกริ่งเขาเรียกสะดุ้งกลับ
อ๋อ
อือหือ
กลับร้ายให้กลายเป็นดีปกติปกติ
อ๋อ
อ๋อ
พระพระกริ่งหรือว่าพระพุทธเจ้าปางมารวิชัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาท่านนั่งอย่างนี้นะดูสังเกตนะพระหัตถ์จะต้องเป็นพระหัตถ์ขวา
อ่ะอ่ะเดี๋ยวสิป๋าหันหน้าไปทางนู้นสิป๋าจะหันหน้าไปทางไหนหรอ
อันนี้นี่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 อันนี้
จะต้องเป็นพระหัตถ์ขวา
อ่ะค่ะ
อ่า
อ่าเห็นไหมทุกองค์
อ๋อ
ค่ะค่ะค่ะ
เออแต่อันเนี้ยเป็นพระหัตถ์ซ้าย
แตะไว้ เห็นเออ
อ๋
อ่ามันคือกลับด้านกันเหมือนมีหลาด
อ๋อ
อโอเค
ค่ะค่ะ
เออ
คือเขาทุกทีเนี่ยนะบอกว่าสะดุ้งกลับเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเนื้องงมาก
อ่าฮะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
สะดุ้งตรงไหนก่อนสะดุ้งกลับตรงไหน
กลับก็คือกลับกลับ
อ่ะ
อ๋อ
ด้านกัน
ค่ะ
มันเป็นภาพที่ที่กลับด้านกัน
อย่าอย่าเรียกมันดิ
อ่า
ดิฉันรู้รู้วิธีแล้วก็คือชะโงกไปอย่างนี้
เออได้ได้
อ่
เออ
ข้างข้างในนั้นจะมีดอกบัว
า ค่ะ
ดอกบัวมีส้มปล่อยมี มีมะกรูดทำพิธีมาหมดเลยลอยเต็มในในขันใหญ่นั่นน่ะ
อื ม อ่ะ
เนี่ยอันนี้ก็ได้เนี่ยดูนี่ก็ได้อ่ะอย่างนี้ดอกบัวเนี่ย
ไม่เอาอ่ะดูบ่อใหญ่ดีกว่า
นี่นี่ครับ
เห็นไหมก่อน
เห็น
เออเห็นเห็นชัด
ที่ ที่ที่หลวงพ่อเขามานั่งเนี่ยตาโตดูนี่เลยอ่ะ
อืม แค่แค่ยืนอยู่ใกล้ๆ
นี่
ได้กลิ่น
ก็หอมแล้วว่าคุณได้คุณได้กลิ่น
นี่
กลิ่นอะไรอ่ะกลิ่นอะไรคะป๋า
หอมไหม น้ำมนต์ไง
น้ำ น้ำมนต์แล้วก็
เนี่ย
ท่านสั่งอ่าน้ำอบมาเป็นเก้ากลิ่น
อืมน้ำ
เป็นขวด
อ๋
ค่ะ
ประมาณขวดแม่โขงมีสองขวด
อ
โอ้
ค่ะ
เป็นน้ำน้ำอบที่เขาปรุงพิเศษมีเก้ากลิ่นเนี่ยแล้วที่อย่างที่ป๋าบอกดอกบัวทุกกลีบเนี่ยท่านจานหมดเลย
โห ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเพื่อเป็นอักขระที่มันยุ่งยากจานใช้ดินสอจาน
อืม จาน โอเค
นั่งที่นั่งลุมตอนแต่ตอนเย็นเนี่ย
อ่าแล้วก็บริกรรมต้อง
อ่าฮะ
อ่า
บริกรรมคาถา
ก็ใส่
ค่ะ
ด้วย
ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็นี้ก็มีเทียนสี่
อืมฮึ
สี่มุม
อืม
นะ
ค่ะ
อ่า นี่อ่ะตัวนี้คือบ่อน้ำมนต์ใหญ่ที่ที่พวกเราจะเอาไว้อาบกัน
อือฮึ
นะครับ
อืม
อ่ะทีนี้ถึงเวลาเนี่ยนี่ป๋าทำให้ดู
ค่ะ
ป๋าก็จะให้เข้ามาพร้อมกันเลยสี่สี่สี่ทาง
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะจัดมีเจ้าหน้าที่ตัดทางนี้ก็จัด
อ่าทางนี้ ก็เดินมาทางนี้
อ่า
เดินมาทางนี้
ไม่ว่าเราจะมามุมไหนก็ตามนะเราก็จะมายืนหยุดตรงนี้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะมีพระสงฆ์ อาบให้เรา ตอนแรกบอกคนละขันป๋าบอกน้อยไป
อ๋อ
สามขัน
ขอสามขัน
ค่ะ
อ่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม
ค่ะแล้วป๋าจะเลี้ยวไปทางไหนคะ
อ่า ยืนปุ๊บพอใครก็ตามพอเข้ามาอาบปุ๊บให้ให้เลี้ยวขวาของตัวเอง
ขวามือไปทางนู้น
อ่า
อ๋อ
วนขวาวนวนขวา
ไปทางต้นไฟนู่นน่ะ
ค่ะเอา
วนขวาของตัวเองเหมือน
เพราะว่า
ค่ะ
เหมือนเหมือนเข็มนาฬิกาแต่ตัวเป็นเป็นเป็นประจุพลังบวก
อ่าฮะ
อ๋อ
อืม
ตามเข็ม
เพราะว่าตอน
ค่ะ
อ่า
นี้เนี่ยจะมีสี่มุมไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าแถวนี้เข้ามาทางนี้
ก็วนขวา
ก็ต้องเลี้ยวขวาออกไป
อ่า
อืม
เหมือนยูเทิร์นอ่ะพออาบเสร็จปุ๊บก็เราก็ม้วนทางขวาออกไปเลย
ใช่ค่ะ ก็จะได้ไม่ชนกัน
ค่ะ
ไม่ชนกัน
ไง อืม
แล้วก็แล้วก็ไปตามตามทิศตามทางไป
อ
อื
นะ
ื
ม
อ่า
ม
อันนี้ก็คือเดี๋ยวอธิบายให้ตอนที่มากันอีกทีนึงเนาะจะได้
ค่ะ
ค่ะ
ไม่งง
อืม
ส่วนตรงนู้นเป็นหน้าพระ
ก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยยืนบอกด้วย
ค่ะ
ใช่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 
ถูกต้องไหมคะ
ประจำสี่มุม
ประจำสี่มุมนี้
อ่าเนี่ยหลวงพ่อเขาจะขึ้นตรงนี้นะขึ้นไปแล้วก็ไปอาบน้ำมนต์ให้พวกเรา
อื
ค่ะ
มนี่คุณมุมนี้นะจะงามมากเพราะว่า
เห็นอาจารย์ด้วย
ที่ทำ เพราะว่าองค์พระสีทองแล้วก็สะท้อนแสงจันทร์งามมากจริงๆนะคะแล้วดูแสงจันทร์สินะ
อ๋อนี่ค่ะอ่ะดิฉันขออนุญาตถ่ายไกลๆ
เชิญเลยค่ะนั่นไงมาละได้แล้วค่ะ
นี่ มาแล้
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรออีกนิดเดี๋ยวจันทร์ก็จะตรงศีรษะนะ
ว ค่ะ
ก็จะอยู่ตรงกลางบ่อน้ำมนต์พอดี
อืม
ค่ะส่วนตรงนั้นนะคะไปไปดูที่ที่ท่านจะนั่งสวดนั่งปรกให้เรานะคะ
อ่า อ่า
สวดทำพิธี
ตรงนี้ อันนี้เป็นตู้เทียนชัย
โอ้โห
นะ ทีนี้อาจารย์เราสูง
ค่ะ ความสูงค่ะท่านอาจารย์
ค่ะค่ะค่ะ
มันก็เลยเลย
ก็ต้องทำให้เท่ากับความสูงของท่านอาจารย์นั่นแหละ
ใช่มันก็เลยไปหน่อย
อือฮึ
เออ
อืม
ค่ะ
เออนี่ธูปเทียนชัยเสร็จปุ๊บก็โยง
เอายอดออก
โยงสายสิญจน์ไปก็ไปหาพระอาจารย์ที่นั่งสวดทั้งหมดแปดรูป
ค่ะ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
นั่นสิ
งานเล็กๆนะคะ
อ่า
อ่า
ดีใจกับท่านที่มาด้วยคืนนี้จริงๆอืม
ค่ะ อันนี้เราก็ประกาศบอกล่วงหน้าไว้เยอะมากไว้
ใช่ใช่
นานมาก
เขาก็เขาคิดว่าเฮ้ยไม่ได้แหมแค่อาบน้ำมนต์อะไรเหมือนทุกทีป๋าบอกแล้วว่าอันนี้ตั้งใจทำให้
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ตั้งใจ
อือฮึ
อันนี้หีบนี่คือพระธรรม
ค่ะ
นี่ ต้องมีบูชาพระธรรมก่อนนะ
อืม
เวลา เต็มสูตรเขาเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยมีขัน ธูปเทียนบูชาพระธรรม พระประธานเหมือนที่ป๋าเคยโม้ไว้ว่า อ่ะนี่เขาใช้ท่านเลือกให้เอาพระเจ้า
องค์ด
พระองค์ดำมาเป็นพระประธานพระองค์ดำคือเทพเจ้าเตา
ค่ะ
ให้มีกินให้มั่งคั่ง
อืม
ำอืม
เออ ให้รุ่งเรือง
ท่าน ท่านบอกว่าใครมีบูชาพระเจ้าองค์ดำนี้นะคะไม่มีจน
เออ
ไม่มีจนไม่มีอดแล้วก็จะต้องเป็นเศรษฐีมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนอืม
เออ เพราะว่าเปรียบเสมือนเทพเจ้าเตาไฟ
ใช่ค่ะ
เออ เสร็จแล้วก็
เอ่อถือว่าเป็นไฉสิงเอี้ยะ
เออ
ค่ะ
ก็จุดธูปเทียนพระก็สวดไปแต่สวดยาวเลย สวดไปเรื่อยๆพวกเราก็นั่งฟังสวดไปนะ ตามสบายแล้วถึงเวลาเสร็จจะอาบน้ำมนต์เดี๋ยวเราจะมาจัดคิวกันอีกทีหนึ่งแล้วก็เรียงลำดับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมพอเข้ามาเนี่ยก็เป็นระเบียบรับสายสิญจน์นะหนึ่งคนหนึ่งชุด หาเตรียมมาให้พอดีนะครับเสร็จปุ๊บตอนกลับออกไปอาบน้ำมนต์เสร็จแล้วนะครับท่านอธิษฐานจิตเสร็จแล้วก็แวะรับของที่ระลึกก่อนกลับไปหนึ่งคนหนึ่งชิ้นเหมือนเดิมนะอ้าวอันนี้ประมาณนี้คร่าวๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้
ใช่ค่ะ
entertain ก็สนุกสนาน
ใช่ คือเสียงป๋าชัดมากเสียงคุณก้อยชัดมากเสียงพวกเราคุยกันชัดมากแล้วก็ จากเวทีนู้นเข้ามาด้วย
<laughs>
จริงเหรอ
ป๋าก็เลยเหมือนพูดไปกับว่า
โอ้โหเสียงชัดขนาดนี้เลยอ
อ๋อืมีมี background ใช่ไหม
มี background
ม เยี่ยมค่ะ
เออเออ
คือทางนู้นเขาก็ยังบันเทิงกันอยู่ทีนี้
ค่ะ
โอเค
อย่า
ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่
ต้องเตือนนิดนึงว่าอย่าลืม
อ่
อืม
เดี๋ยวเขาจะแบบเพลินกันนิดนึงว่าจ
า ใช่
เออ
ริงๆแล้วต้องเดินมาที่นี่กันนะ
ค่ะ
ใช่ใช่เพราะ
คะ
อืม
ฉะนั้นมีเลยนี่มันรอตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
ฮะ
ไหนคะ
หนูนั่งรอ
โอ้เห็นแล้ว
นั่งกำกับอยู่
เออเออ
อ๋อ อันนี้เขาบางคนค่ะป๋าบางคนเขาก็บอกว่าเขามางานเนี้ยกิน
เออ
คือ
มัง
อ๋
เออ
เพื่อมาชำระร่างกายให้สะอาด
อ
อ่าอ่า
แล้วก็รับความเป็นมงคลไปเพราะฉะนั้น
อ่า
แล้วก็เตรียมตัวที่จะกินยาด้วย
เขาก็จะไม่ บางคนถือศีลแปด
อ๋อ
วันนี้วันพระ
อ๋อไม่ entertain
อ๋อ
เขาก็จะไม่
โอเค
entertain ไม่ entertain หนีจาก
จริงป่ะ
จริง
กูเห็นนั่งส่องโทรศัพท์ นี่เรียก entertain ไหม <laughs> ไปไม่เป็นเลย
เดี๋ยว ส่องส่องโทรศัพท์ทำงานเปล่า
เอาโอเคอาจจะเข้าใจเขาผิดใช่ไหมทำงานไม่ได้ดู
เออ
entertain นะ
เขาเตรียมตัวสวดมนต์หรือเปล่า
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูเฟซบุ๊ก
อืม
ไม่ได้ดูเฟซบุ๊ก
เออเออ
เออเดี๋ยวเรื่องคำว่า entertain คนถือศีลแปดถ้าคุณดู เฟซบุ๊ก สิ่งบันเทิงในโทรศัพท์
เออ มันก็มันก็ผิดไง ใช่ไหมเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นถือศีลแปดก็ห้ามดูโทรศัพท์
อ่าเขาดูรายการเราอยู่
ได้ไหม
เอออันนั้นอันนั้นอันนั้นความรู้ <laughs> ยกยกยกประโยชน์ให้จำเลย
ช่วงเวลาไร้สาระเราไม่พูดถึง
เออเออนะ
เราไม่พูดถึงนะ
อัน
อ่ะ
คะ
นี้เห็นไหมเนี่ยมีคนเริ่มมาเลยเห็นไหม
อ่าโอเคโอเคได้ได้
อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปเราต้องไปเฝ้าสมบัติเราก่อนเดี๋ยว
งั้นก็รอนะ
ใช่
เดี๋ยวมีคนมาตอดสมบัติเรา
อ่าอ่าเดี๋ยว
แล้วเขาจะรู้ไหมว่าเขาต้องรับของก่อนเพราะว่าเขาเดินเข้ามาทางนั้นแล้วเอาป๋ารีบๆปิดประตูสิ
เออรู้รู้รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวประกาศให้ทีหนึ่งโอเคเพราะ
เดี๋ยวเอารถ
อ่ะ
ว่าเอารถออกไปแล้วไง
เดี๋ยวย้ายรถออกก่อนนะคะ
อ่ะ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
เราเอางี้อ่ะ
ได้ได้
อ่ะ
มาเลยใครไม่อยาก entertain อยากจะมาถือศีลแปดก็มาก่อนสามทุ่มก็ได้เดี๋ยวให้
<laughs> อาบน้ำ
ให้ให้เดี๋ยวป๋าเฝ้าอยู่
เอาคุณพี่ยืนรอยืน
ตรงนี้มี
เออ
รอ
เก้าอี้ไว้ต้อนรับอยู่แล้วแต่ว่าเรา
นะครับโอเค
ใช่ค่ะ
จะไลฟ์สดกันอีกที
อ่า
มานั่งอาบแสงจันทร์กันให้เต็มที่
สี่ทุ่มก็ได้เนาะ เออ
ใครที่อยากอาบแสงจันทร์
แล้ว พระคุณเจ้าจะเริ่มลง
อ่าก็จริงๆเราพร้อม
ก็สี่ทุ่มครึ่งสี่
สวด
เราเราพร้อมเราก็นิมนต์ท่านได้เลย
ทุ่มครึ่ง
อ่ะตามนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลาดเลากันก่อนอีก
นะ โอเค ได้ได้ได้
ค่ะ
ทุ่มนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
แล้วเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันค่ะ